หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ใจเลยวะ
อ่า
อะไรไหม
ผอมลงมากเลยนะคะ
<chuckles> ผอมลงนิดหนึ่งค่ะ นิดหนึ่ง ลดนิดหนึ่ง ลงไปเท่าไรคะ ก็คือลงมาเรื่อย ๆ มากกว่าพี่ ลงมาจากตอนอ้วนที่สุดจนถึงตอนเนี้ยประมาณ สิบเอ็ด กิโล สิบเอ็ด กิโลอะค่ะ
อ้วนที่สุดกิโลคะ
อืม
เพราะอะไรคะ
หกสิบสอง ค่ะ ใช่ ห้าสิบ ประมาณ ห้าสิบ
เออ
ห้าสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ตั้ง
อืม จริง ๆ ไม่ ไม่มีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าเป็น อ่า เหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขามากกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องลดนิดหนึ่ง
เห็นมี
ถอดทีละชิ้น
อา ๆ ใช่ๆ ๆ <chuckles> ค่ะ ก็นิดหนึ่ง สมน้ำสมเนื้อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เดี๋ยวนะ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น
เจ็ด
<chuckles>
ไม่ถึง ไม่ถึง ประมาณ
อาสิบ
เท่ายอดเท่า
หลักหกหลักหก
หลักเลยไหม
อะไรอย่างเงี้ย
ยอดวิวหรือเปล่า?
แค่นั้นเอง
ถ้ายอดวิวเอย
อืม
ตัดสินใจนานไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะรับ
อืม
ไม่ตัดสินใจนานเลยชอบมากเออ
อืม เออ
ใช่เพราะว่าเราอยากเซกซีด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม คน ก็เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูค่ะว่าจะมีอะไร <chuckles> ค่ะ
ตอนนี้ได้ฉายาเจมี่ล้านวิวไปแล้ว
ยอดยอดวิวเยอะ
เจมี่ล้านวิว โอ้จริงเหรอ
เออ ยอด
ถึงแล้วเหรออ๋อ
<chuckles> ยอดวิวเยอะขนาดนี้รู้สึกยังไงครับ?
ก็รู้สึก ต เซอร์ เซอร์ไพรส์นิดหนึ่งว่าเออแปลกใจนิดหนึ่งว่า
อืม
เออ
อืม
จริง ๆ แล้วเราดูไม่ ไม่รู้สึกว่าโป๊มากนะคะ
เออ
ไม่รู้สึกว่าโป๊มาก
อืม ถือว่าเป็นการทวงคืนบัลลังก์เลยไหมครับงานนี้?
โอ้โฮ เป็นการ Grand Opening มากกว่า เพราะว่าเจมี่ไม่เคยเซกซีเลยนะคะเพิ่งจะมาเซกซีครั้งนี้ครั้งแรก
เออ เออ อืม
Feedback คนรู้จักรอบๆตัวเราว่าไงบ้าง
อือฮึ ก็เขาก็บอกไม่โป๊นะ เอาไปให้
เออ
ก่อนจะปล่อยนี่คือเอาไปให้หลายคนดูแล้วนะ ก็บอก " เฮ้ย
อืม
ไม่โป๊หรอกน่ารักดี" อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเออ
อืม
คิดว่ามันก็ซอฟต์ๆ
อืม
ค่ะ แล้วมันโป๊ไหมคะจริง ๆ แล้ว
อืม
<chuckles> ใช่ค่ะ เพราะปกติจะอวบ
อืม
ๆ นิดหนึ่ง อาจจะโชว์ลำบากนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็
อืม
นอกจากนั้นยังมี
อืม ก็ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้าเกิดกลับมาทวนกระแสได้นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะ อือฮึ
เอา
ค่ะ
จากนี้เหมือนจะแบบรับมาเหมือนก้าวมาทางด้านเซ็กซี่ยาวเลยไหมครับ
เอ่อ ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ก็คือจะเลือกนิดหนึ่ง จะเลือก จะเลือกงาน ถ้าเกิดมันแบบ จะต้องโป๊มาก จะต้องอะไรมาก ก็อาจจะไม่เอาเออ
แต่ชุดวันนี้ก็ค่อนข้างเซกซีพอสมควรเลย
เออเลือกจะแบบ เขาบอกว่าให้โชว์ข้างบนข้างล่าง เราบอก ข้างล่างเราจอแบนไง เออ เราขอเลือกโชว์ข้างล่างดีกว่า
เออ ช่วงนี้มีงานอื่นติดต่อเข้ามาหรือยังครับ?
ก็เดี๋ยวจะมีละครนะคะ เรื่องผัวพาร์ตไทม์นะคะ ทางช่องไทยทีวีอะค่ะ อืม
แล้วถาม
เซ็กซี่ไหมคะเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็นิดหนึ่งอะค่ะ นิดหนึ่ง แต่มันจะเป็นเรื่องที่แบบว่าอาจจะตบ ตบกันนิดหนึ่ง แซ่บ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่คะ เดี๋ยวเขาถามถึงชุดหน่อย
อือฮึ
คอนเซปต์เป็นยังไงคะชุดวันนี้
อือฮึ ก็คือเซกซีเล็ก ๆ เบา ๆ ไม่มาก
สำหรับเรา เราคิดว่า
นี่ก็เบา
ชุดวัน
เบา
เลย
นี้เบาหรือยังคะเบาเหรอคะ
เบาคิดว่าเบาใช่
คิดว่าเบา แต่
วัน fitting นี่คือมีชุดที่แรงกว่านี้ รู้สึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเอาไปงาน
อืม
งานอีก อีก สองสาม งานดีกว่า อันนี้เอาเบา ๆ ก่อนอะไร
กังวลไหมว่าพอหลังจากวันนี้ไปจะมีกระแสตามมาเยอะเลยเรื่องชุด
ใช่
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อา
อืม
ไม่เป็นไร ลอง
คือเรา
ก็เตรียมใจ
ดู
เตรียมพร้อมเตรียมชุด
ไว้แล้วด้วย
<chuckles>
แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
มากกว่านี้รับไหมครับ
<chuckles> อย่าแรงมากนะคะ <chuckles> เบานะคะ
<laughs> เจมี่ ถ้ามีคนจ้างมากกว่านี้รับไหมครับ
เซ็กซี่กว่านี้เลย
เซ็กซีกว่านี้
เซ็กซี่กว่านี้
เซกซีกว่านี้เหรอ
บิกินีอะไร
เออก็ก็
อืม
อย่างเงี้ย
ต้องลองคุยกันดู
ลิมิตเรามีขนาดไหนอะครับ
ก็คืออาจจะไม่แบบว่า ถึงกับ มายั่วยวนมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบ อ น่ารักกุ๊กกิ๊ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้อยู่
เหมือนแบบเหมือนแบบอยากกลับมาเหมือนหายไปพักนึงเหมือนก็เลยต้องอย่างนี้เพื่อมาทวงบัลลังก์
ค่ะ อืม ก็ก็มี มีส่วนเหมือนกัน แต่ว่าก็คือว่ามันเป็นจังหวะด้วยที่ว่างานเขาติดต่อเข้ามา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือว่า ก็ถ้ามันทำอะไรแล้วมีผลที่ดีกับเรา มันก็ดีกับละครที่เราจะเล่นด้วยนะคะ อืม ค่ะโอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
พี่เอาไปเลยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิง ซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่